สวัสดีค่ะ ต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ Boon News และเช่นเคยนะคะ ในสถานการณ์โควิด สิบเก้า อย่างนี้นะคะ ทุกท่านสามารถที่จะรับชม Boon News ได้ทาง zoom ศูนย์เจ็ดสอง ดอท คอม สแลช โอ ดี สแลช ห้า Meeting ไอ ดี เก้า แปด สาม แปด ศูนย์ หนึ่ง เจ็ด สาม หนึ่ง เก้า เก้า นะคะ ที่เวลา สิบสามนาฬิกาสี่สิบห้านาทีถึง สิบห้านาฬิกา ทั้งสดแล้วก็รีรันทาง Facebook Boon News และ YouTube ข่าว Boon News ค่ะ นอกจากนี้ยังออกอากาศทางสถานี จี บี เอ็น ในเวลา สิบเจ็ดนาฬิกาด้วยนะคะ และเช่นเคยค่ะ ก่อนที่เราจะไปรับฟังข่าวสารต่างๆนะคะ เรามีธรรมะรวมทั้งโอวาทที่น่าสนใจมาฝากคุณผู้ชมกันค่ะ โดยเราจะไปเริ่มกันที่ทบทวนโอวาทของหลวงพ่อธรรมชโยบทที่ว่า วันเวลาผ่านไปเร็ว อย่าประมาทในการดำเนินชีวิต เพราะวัตถุประสงค์ของการเกิดมาเป็นมนุษย์ เพื่อทำพระนิพพานให้แจ้ง แสวงบุญสร้างบารมี ก็ต้องใช้วันเวลาที่มีอยู่ในโลกนี้สร้างบารมีอย่างเต็มที่ มรรคผลนิพพานนั้นอยู่ในตัว ไม่ได้อยู่ที่ไหน อยู่ในวิสัยที่เราสามารถที่จะแสวงหาได้โดยไม่จำกัดกาลเวลาเลย นี่ก็เป็นโอวาทนะคะ อันทรงคุณค่าค่ะ ที่ทำให้เราไม่ประมาทนะคะ เห็นคุณค่าของทุกวันเวลาที่ผ่านไปค่ะ ให้เร่งสั่งสมบุญสร้างบารมีให้ยิ่งขึ้นไปนะคะ และในช่วงนี้ค่ะเราขอทักทายนะคะ คุณผู้ชมทาง Facebook สักนิดนึงนะคะ ถ้าท่านผู้ชมท่านไหนนะคะ ติดตามทาง Facebook อยากที่จะกดไลค์นะคะ หรือว่า เขียนคอมเมนต์ต่างๆนะคะ หรือร่วมอนุโมทนาบุญก็สามารถที่จะพิมพ์เข้ามาที่ช่องแชทได้เลยนะคะ เราก็จะอ่านนะคะ แล้วก็จะเป็นกำลังใจนะคะ ในการทำงานของทีมงานรวมถึงเป็นกำลังใจซึ่งกันและกันนะคะ ในสถานการณ์ที่ยังมีการแพร่ระบาดเศรษฐกิจยังเป็นเศรษฐกิจขาลงอย่างนี้นะคะ ก็เราจะได้มีกำลังใจแล้วก็สามารถผ่านพ้นวิกฤตต่างๆนี้ไปด้วยกันได้ค่ะ มาเริ่มกันนะคะ ที่ข่าวแรกของวันนี้กันเลยค่ะ ไปกันที่วัดสุทัศน์เทพวรารามราชวรมหาวิหารนะคะ ซึ่งก็ได้ร่วมกับบริษัท บิ๊กซี ซูเปอร์เซ็นเตอร์ จำกัดมหาชน และโรงสีข้าวทวีพัฒนา สอง มอบถุงยางชีพนะคะ สี่พัน ชุดด้วยกัน ให้กับผู้ประสบภัยน้ำท่วมในอำเภอเสนาจังหวัดพระนครศรีอยุธยาจำนวน สี่สิบสอง หมู่บ้านค่ะ วัดสุทัศน์เทพวรารามราชวรมหาวิหารร่วมกับบริษัทบิ๊กซีซูเปอร์เซ็นเตอร์จำกัดมหาชนและโรงสีข้าวทวีพัฒนาสองนำโดยพระเดชพระคุณพระวิสุทธาธิบดีกรรมการมหาเถรสมาคมเจ้าอาวาสวัดสุทัศน์เทพวรารามรองแม่กองธรรมสนามหลวงเมตตาเป็นประธานมอบถุงยังชีพจำนวน สี่พัน ชุดประกอบด้วยข้าวสาร ห้า กิโลกรัมและอาหารแห้งพร้อมน้ำดื่มมอบให้กับผู้ประสบภัยน้ำท่วมในอำเภอเสนาจังหวัดพระนครศรีอยุธยาจำนวน สี่สิบสอง หมู่บ้านค่ะ รวมถึง สามพันเก้าร้อย ครัวเรือนนะคะได้แก่ตำบลรางจระเข้ตำบลหัวเวียงตำบลบ้านกระทุ่มตำบลลาดงาและตำบลบางซ้ายอำเภอบางซ้ายจังหวัดพระนครศรีอยุธยาโดยมอบผ่านผู้นำท้องถิ่นแต่ละชุมชนโดยมีคุณสรัญพัชระนะคะประโมทกะรองผู้ว่าราชการจังหวัดพระนครศรีอยุธยาถวายการต้อนรับค่ะ ซึ่งถวายการต้อนรับณองค์การบริหารส่วนตำบลรางจระเข้อำเภอเสนาจังหวัดพระนครศรีอยุธยา นอกจากนี้ยังได้น้อมถวายข้าวสาร สิบห้า กิโลกรัมจำนวน สองร้อย ถุงถวายวัดต่างๆในพื้นที่ด้วยรวมถึงพระภิกษุสามเณรนะคะที่ได้รับผลกระทบซึ่งไม่สามารถออกบิณฑบาตได้ค่ะก็ขออนุโมทนาบุญนะคะกับน้ำใจนะคะของชาวพุทธนะคะคนไทยนะคะที่ไม่ทิ้งกันในยามที่เกิดวิกฤตต่างๆค่ะ ในช่วงนี้นะคะแม้ว่าผู้สมัครเข้าร่วมโครงการนะคะจะเริ่มทยอยเข้าอบรมกันแล้วแต่ว่า Boon News นะคะก็มีภาพบรรยากาศนะคะของการชวนบวชในจังหวัดต่างๆมาให้คุณผู้ชมได้รับชมกันนะคะแล้วก็ร่วมอนุโมทนาบุญกันด้วยนะคะโดยเราจะไปกันที่ศูนย์ปฏิบัติธรรมแก้วมุกดาวัดป่าภูดินพร้อมด้วยคณะกัลยาณมิตรในจังหวัดมุกดาหารค่ะซึ่งก็ได้ลงพื้นที่นะคะในทุกๆวันเพื่อชวนชายแมนๆมาเข้าร่วมโครงการอุปสมบทบูชาธรรมมหาปูชนียาจารย์ประจำปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ค่ะ สำหรับบรรยากาศการลงพื้นที่แจ้งข่าวบุญเชิญชวนท่านชายแมนๆนะคะ ซึ่งในช่วงนี้ทุกจังหวัดก็ทำหน้าที่อย่างเต็มกำลังค่ะเชิญชวนชายแมนๆนะคะลงพื้นที่กันด้วยความปลื้มใจโดยบรรยากาศในการลงพื้นที่ในโครงการอุปสมบทบูชาธรรมมหาปูชนียาจารย์ประจำปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ เพื่อสืบอายุพระพุทธศาสนาของทีมงานศูนย์ปฏิบัติธรรมแก้วมุกดาวัดป่าภูดินบรรยากาศนะคะเต็มไปด้วยความคึกคักค่ะ alert เบิกบานถึงตัวถึงใจถึงเป้ากันทุกบ้านไปกันทุกซอยนะคะเป็นประจำสม่ำเสมอทุกปีนะคะจนชาวบ้านเนี่ยจำโครงการบวชได้นะคะทำให้ท่านชาย สมัครบวชหลายๆท่านนะคะ อ่า เรียกว่ารู้หน้าที่นะคะ ทำ เอ่อ ทำหน้าที่ของการเป็นชายแมนๆนะคะ ในทุกๆปี ซึ่งทีมงานชวนบวชก็ได้สอบถามนะคะ ท่านชายที่สมัครบวชในโครงการนี้ก็ได้รับคำตอบว่าบวชเพื่อทดแทนคุณบิดามารดา นอกจากนี้นะคะ การบวชยังเป็นการสืบทอดอายุพระพุทธศาสนาให้เจริญรุ่งเรืองอีกด้วย และตอนนี้ชายแมนๆนะคะ ก็ได้เข้าโครงการกันเรียบร้อยแล้ว ทางศูนย์ได้เตรียมอาสาสมัครและผู้นำบุญตั้งบูธบวช เอ่อ ตั้งบูธตรวจนะคะ เอ ที เค วัดความดันตามมาตรการของกระทรวงสาธารณสุขค่ะ ซึ่งบรรยากาศก็เต็มไปด้วยความเลิศเบิกบานเป็นอย่างยิ่งค่ะ เราก็จะเห็นนะคะว่าเข้าไปในทุกซอยนะคะ ในทุกบ้านจริงๆค่ะ ทั้งพระอาจารย์แล้วก็ทีมงานนะคะ ทำหน้าที่กันอย่างคึกคักเลยค่ะ ซึ่งตอนนี้เนี่ยก็เป็นช่วงเวลาที่หลังจากสมัครแล้วก็เริ่มเข้าโครงการกันแล้วค่ะ ก็ต้องขออนุโมทนาบุญนะคะ กับทุกๆท่านที่ได้ชวนบวชในครั้งนี้ค่ะ สาธุนะคะ
ออกทุกวันก็ได้ทุกวันนะคะ ก็คือเหมือนว่าชายแมนแมนรอรอพวกเราอยู่อะไรอย่างเงี้ย แล้วก็มีแบบว่ากัลยาณมิตรของพวกเราก็ช่วยกันหาช่วยกันบอกตามหมู่บ้านต่างๆ แล้วก็แจ้งมาที่ที่ศูนย์เนาะก็รวมตัวกันเพื่อแบบว่าไปปิดเคสให้ให้มั่นใจมากยิ่งขึ้นว่าเขามาแน่นอนอะไรเงี้ยมาชัวร์อย่างเงี้ยคือเหมือนไปสร้างความมั่นใจให้กับชายแมนแมนว่า มาบวชแล้วคุณจะได้อานิสงส์อะไรบ้าง ก็เป็นการเสริมเสริมแบบว่าเสริมกำลังใจให้เขาแบบฮึกเหิมที่จะแบบว่าจากเรือนมาเพื่อประพฤติปฏิบัติธรรมมาศึกษาธรรมะอะไรเงี้ยก็ลงลงลงพื้นที่แล้วก็ไปเจอเจอชายคนเนี้ยแล้วก็มีมีโครงการบวชแบบนี้นะคะเพื่อทดแทนบุญคุณพ่อแม่บางที่แม่เขาเพิ่งเสียอะไรเงี้ยแล้วเขาไม่สามารถที่จะไปไปงานครั้งสุดท้ายของแม่เขาได้คือเขาอยู่มุกดาหารอ่าเคสนี้นะแม่แม่อยู่ชลบุรีแล้วแม่เสียแล้วแบบด้วยโควิดเขาไปไม่ได้เขาก็แบบว่าเหมือนกับว่าเสียใจอยู่ลึกๆที่ไม่สามารถไปงานงานแม่ครั้งสุดท้ายได้พูดปุ๊บน่ะ เขาก็ร้องไห้เลยนะเขาจะตั้งใจบวชให้แม่เขาแล้วแล้วคราวนี้เขาก็โทรกลับมาว่าพอดีผมมีเพื่อนคนนึงเออที่อยากไปกับผมด้วยก็แบบว่าเหมือนเป็นการแบบว่าอุปทานอุปสมบทชวนชวนกันหลวงปู่ก็ช่วยเราตามมีกัลยาณมิตรแบบพวกเราที่ที่ต้องลงลงลงหมู่บ้านลงพื้นที่เพื่อไปชวนอ่าไปชวนแล้วก็ไปชี้ว่าอานิสงส์ ที่ในการบวชนี่แหละเราก็จะไปแล้วก็วันนี้ก็จะไปลงหมู่บ้านสามขาหมู่หมู่บ้านของคุณครูตุ๋ยกัลยาณมิตรของเราอีกคนนึงซึ่งที่ผ่านมาเราลงหมู่บ้านนี้ก็ก็ก็ไม่เคยพลาดถึงแม้ไม่ได้เราก็แบบว่าเออเราก็เหมือนว่าได้ทำหน้าที่อะไรเงี้ย
เห็นแล้วก็ปลื้มปิติใจค่ะ ที่ท่านชายแมนๆนะคะ เอ่อ เห็นโครงการบวชแล้วก็มาสมัครกันนะคะ เหมือนเป็น เอ่อ หน้าที่นะคะ ในฐานะชาวพุทธ ในฐานะที่เป็นผู้ชายนะคะ ที่ เอ่อ ทีมงานก็ได้ชวนบวชทุกปีนะคะ เอ่อ ท่านชายแมนๆก็สมัครบวชกันนะคะ อันนี้ก็เป็นภาพที่ เอ่อ ประทับใจค่ะ อ่า รวมถึงนะคะพระอาจารย์และทีมงานชวนบวชจังหวัดสระบุรีนะคะ เช่นเดียวกันค่ะ ก็ได้ลงพื้นที่ชวนบวชในทุกวัน เพื่อแจ้งข่าวบุญเชิญชวนชายแมนๆนะคะ เข้าโครงการอุปสมบทหมู่ บูชาธรรมมหาปูชนียาจารย์ประจำปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ค่ะ โดยบรรยากาศการชวนบวชของทีมงานจังหวัดสระบุรีนะคะ ก็คึกคักเป็นอย่างมากค่ะ ทีมงานก็ได้พกพาเอาความปลื้มปิติและเบิกบานลงพื้นที่ไปตามชายแมนๆมาบวชในโครงการอุปสมบทบูชาธรรมมหาปูชนียาจารย์ ประจำปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ โดยทุกย่างก้าวของทีมงานทุกท่านนะคะ ทำหน้าที่เชิญชวนชายมาบวชนะคะ เอ่อ เพื่อที่จะสืบทอดอายุพระพุทธศาสนาที่สำคัญยิ่งค่ะ ลุยทำหน้าที่กันทุกเส้นทางนะคะ แม้ว่าทางข้างหน้าเนี่ยจะมีความขรุขระบ้าง มีอุปสรรคบ้าง แต่ก็ไม่ใช่ปัญหาค่ะ อ่า โดยการทำหน้าที่นะคะ ก็ได้ชวนกันนะคะ ถึงที่บ้านเลยค่ะ ถึงตัวถึงใจถึงเป้าเช่นเดียวกัน เพื่อนำข่าวนี้ไปแจ้ง แล้วก็ประชาสัมพันธ์ให้กับท่านชายได้รับทราบ ที่จะไม่ตกบุญนะคะ จากการได้บวชในครั้งนี้ รวมทั้งได้ทราบถึงกำหนดการของโครงการ ความสำคัญและวัตถุประสงค์ของการจัดบวชค่ะ ซึ่งได้รับความสนใจนะคะ จากท่านชายแมนๆสมัครบวชกันอย่างต่อเนื่องนะคะอ่า ซึ่งทีมงานก็รู้สึกปลื้มใจค่ะ ที่ได้ทำหน้าที่กัลยาณมิตรให้กับชายนะคะ ที่ได้มาบวชในโครงการ ส่วนลูกผู้หญิงนะคะ ไม่สามารถชวนบวชได้ก็ทำหน้าที่กันอย่างเต็มที่เต็มกำลังค่ะ เพื่อจะทะลุเป้าหมายพิชิตบุญใหญ่กันในครั้งนี้ สำหรับโครงการบู- เอ่อ อุปสมบทบูชาธรรมมหาปูชนียาจารย์นะคะ ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ก็จัดอบรมระหว่างวันที่ หนึ่ง ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ถึงวันที่ หก กุมภาพันธ์ พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ค่ะ พิธีอุปสมบทนะคะ จะจัดขึ้นในวันที่ หก ถึง สิบ ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ โดยจะทำการอบรมณศูนย์ส่งเสริมศีลธรรมจังหวัดทั่วประเทศค่ะ ท่านใดสนใจสามารถสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้ที่หมายเลขโทรศัพท์ ศูนย์ สอง แปด สาม หนึ่ง หนึ่ง สอง สาม สี่ ค่ะ นี่ก็เป็นนะคะ บรรยากาศการชวนบวชที่จังหวัดสระบุรีค่ะ อนุโมทนาบุญด้วยนะคะ สาธุค่ะ โอ้โห เรียกว่า ลงพื้นที่กันทุกวันนะคะ ทุกพื้นที่เนี่ยไม่มีที่ไหนนะคะ น้อยหน้าที่ไหนเลยนะเพราะทุกที่ก็ลงพื้นที่กันอย่างอเลิศเบิกบานบุญบันเทิงแล้วก็ไปถึงตัวถึงใจนะคะในทุกๆพื้นที่เลยทีเดียวค่ะมาต่อกันนะคะที่ทีมงานของศูนย์ธุดงคสถานอุดรธานีจังหวัดอุดรธานีก็ได้ลงพื้นที่ชวนชายแมนๆนะคะผู้มีบุญมาร่วมโครงการอุปสมบทบูชาธรรมมหาปูชนียาจารย์ประจำปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ เช่นเดียวกันค่ะ สำหรับที่จังหวัดอุดรธานีนะคะพระภิกษุและทีมงานผู้นำบุญชวนบวชธุดงคสถานอุดรธานีก็ได้ลงพื้นที่ชวนชายแมนๆผู้มีบุญมาเข้าร่วมโครงการอุปสมบทบูชาธรรมมหาปูชนียาจารย์ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ โดยบรรยากาศการชวนบวชนะคะพระภิกษุและทีมงานทุกท่านต่างตั้งใจลุยทำหน้าที่ชวนชายแมนๆผู้มีบุญนะคะตามสถานที่ต่างๆมาบวชกันด้วยความปลื้มปิตินะคะโอ้โหเรียกว่าไปกันทุกซุ้มเลยนะคะ สำหรับการจัดโครงการอุปสมบทบูชาธรรมมหาปูชนียาจารย์ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นี้ก็มีวัตถุประสงค์เพื่อที่จะให้กระแสธรรมขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าแผ่ปกคลุมทั่วพื้นแผ่นดินไทยให้ดับร้อนฝ่าวิกฤตไปสู่ความเข้มแข็งและเจริญรุ่งเรืองต่อไปนะคะซึ่งประชาชนทุกหมู่บ้านทั่วประเทศก็ได้ร่วมกันสั่งสมบุญในการอุปสมบทหมู่และเป็นแบบอย่างอันดีให้เกิดขึ้นทั่วประเทศไทยค่ะผู้ที่อุปสมบทเนี่ยนอกจากจะได้มีโอกาสศึกษาปฏิบัติธรรมนะคะยังเป็นเอ่อเรียกว่าเป็นเนื้อนาบุญนะคะให้กับประชาชนไทยนะคะทั่วประเทศเลยด้วยนะคะซึ่งหลักธรรมต่างๆที่ได้ฝึกฝนอบรมระหว่างโครงการนี้นะคะก็จะเป็นหลักในการดำเนินชีวิตที่ถูกต้องและเป็นการฟื้นฟูประเพณีบวชของชายไทยให้กลับมาเจริญรุ่งเรืองเหมือนครั้งบรรพกาลด้วยนอกจากนี้ผู้บวชยังมีโอกาสได้ทดแทนคุณบิดามารดาและมหาปูชนียาจารย์ด้วยค่ะเรียกว่าเป็นประโยชน์นะคะหลายๆด้านเลยทีเดียวนะคะทั้งต่อตัวผู้บวชเองนะคะรวมถึงสังคมชุมชนนะคะทดแทนคุณบิดามารดาด้วยและที่สำคัญค่ะเพื่อที่จะสืบอายุพระพุทธศาสนานะคะแล้วก็ฟื้นฟูประเพณีอันดีงามให้กลับมาค่ะโอ้โหนะคะก็อันนี้เชิญชวนนะคะชายแมนๆนะคะมาบวชในครั้งนี้นะคะถ้าท่านใดนะคะไม่ได้ติดกิจธุระอะไรสามารถที่จะจัดเวลาได้ก็เรียนเชิญค่ะให้มาบวชกันในโครงการนี้นะคะอ่าก็จะได้บุญนะคะหลายๆต่อหลายๆทอดเลยทีเดียวค่ะ เอาละค่ะในช่วงนี้นะคะเราไปกันที่ธุดงคสถานนครธรรมจังหวัดนครศรีธรรมราชได้จัดพิธีถวายสังฆทานแบบออนไลน์ค่ะ ณ ธุดงคสถานนครธรรมจังหวัดนครศรีธรรมราชก็ได้จัดพิธีถวายสังฆทานออนไลน์โดยให้สาธุชนได้สั่งสมบุญร่วมกันอยู่ที่บ้านผ่านระบบ Zoom โดยภายในงานนะคะหลังจากที่คณะสงฆ์ได้นำสวดมนต์ปฏิบัติธรรมกลั่นใจผ่องใสแล้วก็ได้ประกอบพิธีกล่าวคำถวายภัตตาหารและมีกัลยาณมิตรนะคะอภิญญาเหล่าชินชาติ เป็นผู้แทนกัลยาณมิตร กนกวรรณตันติพนาทิพย์กล่าวคำถวายเป็นภาษาบาลีค่ะ ส่วนกัลยาณมิตรรัตนาชาลิทาเป็นผู้แทนกัลยาณมิตรฉัตรชัยทองลิ่มกล่าวคำถวายเป็นภาษาไทยพิธีถวายจตุปัจจัยบำรุงศูนย์ซ่อมหลังคาหอฉันมีกัลยาณมิตรสงวนคงไข่เป็นประธานนำกล่าวคำถวายส่วนพิธีกล่าวคำถวายคิลานเภสัชมีกัลยาณมิตรนงรัก จูทิน จูทินนะคะผู้แทนร้านเรือนยานำกล่าวคำถวายทางนี้เนื่องจากสถานการณ์การแพร่ระบาดของไวรัสโควิด สิบเก้า ทำให้วัดและศูนย์ปฏิบัติธรรมหลายแห่งทั่วประเทศงดจัดกิจกรรมงานบุญหรือกิจกรรมที่มีการรวมคนหมู่มากนะคะทางธุดงคสถานนครธรรมจึงปรับรูปแบบการจัดกิจกรรมงานบุญเป็นรูปแบบออนไลน์ทั้งนี้ก็เพื่อความปลอดภัยตามมาตรการป้องกันโควิด สิบเก้า ค่ะซึ่งทุกท่านสามารถร่วมพิธีถวายภัตตาหารและถวายคิลานเภสัชได้ทุกวันตั้งแต่เวลา สิบนาฬิกาสี่สิบห้านาทีถึง สิบเอ็ดนาฬิกาผ่านระบบ Zoom ที่ลิงก์ zoom ศูนย์เจ็ดสอง ดอท คอม สแลช แปดสิบสาม สแลช หนึ่ง Meeting ไอ ดี เก้าเจ็ดสาม สองห้าเก้าห้า เจ็ดหนึ่งแปดห้า Passcode ศูนย์เจ็ดสอง ค่ะ นี่ก็เป็นกิจกรรมงานบุญนะคะในช่วงที่ยังมีการแพร่ระบาดของไวรัสโควิด สิบเก้า ก็อนุโมทนาบุญด้วยนะคะสาธุค่ะ คุณผู้ชมคะวันนี้นะคะบุญนิวส์ก็มีสื่อทบทวนบุญพิธีอุปสมบทโครงการอุปสมบทบูชาธรรมมหาปูชนียาจารย์ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ณ วัดธัญผลจังหวัดปทุมธานีมาให้ทุกท่านได้รับชมพร้อมทั้งอนุโมทนาบุญกันค่ะ และช่วงนี้นะคะเราไปรับชมและก็ร่วมอนุโมทนาบุญกับข่าวบุญจากต่างประเทศกันบ้างนะคะโดยที่วัดพระธรรมกายแคลิฟอร์เนียประเทศสหรัฐอเมริกาและจัดกิจกรรมนั่งสมาธิคืนพระจันทร์เต็มดวงแก่ชาวท้องถิ่นชาวอเมริกันค่ะ วัดพระธรรมกายแคลิฟอร์เนียประเทศสหรัฐอเมริกาโดยทีมงาน Peace Point Meditation หรือ พี พี เอ็ม นะคะได้จัดกิจกรรมนั่งสมาธิคืนพระจันทร์เต็มดวงแก่ชาวท้องถิ่นนะคะหรือ Full Moon นั่นเองในวันลอยกระทงที่ผ่านมาค่ะโดยกิจกรรมในครั้งนี้นะคะทางวัดพระธรรมกายแคลิฟอร์เนียก็ได้เชิญชวนชาวท้องถิ่นมานั่งสมาธิกันในเต็นท์ที่สนามหญ้าหน้าอาคารใหญ่โดยพระอาจารย์ได้บรรยาย เรื่องความสำคัญของการนั่งสมาธิค่ะ พร้อมทั้งนำนั่งสมาธิออนไลน์ผ่านระบบ Zoom ก่อนที่จะประกอบพิธีจุดประทีปเพื่อสันติภาพโลก จากนั้นนะคะ ชาวท้องถิ่นผู้เข้าร่วมกิจกรรมก็ได้วางประทีปรอบดวงแก้วสำเร็จค่ะ พร้อมกันนี้ทุกท่านได้แลกเปลี่ยนประสบการณ์การนั่งสมาธิ โดยหลายท่านก็มีประสบการณ์การนั่งสมาธิที่ดีนะคะ และในโอกาสนี้พระมหาสมบัติอินทปัญโยได้กล่าวขอบคุณและก็อนุโมทนาบุญกับผู้ที่มาร่วมกิจกรรมทุกๆท่านเลย ก่อนที่เจ้าหน้าที่จะได้แจ้งข่าวแล้วก็นัดหมายกิจกรรมในครั้งต่อไป โดยชาวท้องถิ่นที่มาร่วมกิจกรรมในครั้งนี้นะคะ เรียกว่ามีประสบการณ์การปฏิบัติธรรมที่ดีได้อารมณ์สบาย มีความสุขจากการมาร่วมงานในครั้งนี้กันค่ะ และก็ได้เชิญชวนนะคะ เพื่อนๆมาร่วมกิจกรรมฟูลมูนในครั้งต่อไปนะคะ ซึ่งจะจัดขึ้นในวันที่ สิบแปด ธันวาคมนี้ค่ะ โอ้โห อนุโมทนาบุญด้วยนะคะ กับทุกท่านค่ะ ที่ได้จัดกิจกรรมดีๆอย่างนี้ขึ้น ให้ชาวท้องถิ่นได้สัมผัสกับความสุขภายในนะคะ มาต่อกันค่ะที่ข่าวบุญจากวัดพระธรรมกายเทนเนสซีประเทศสหรัฐอเมริกา และจัดกิจกรรมงานบุญวันอาทิตย์ออนไลน์นะคะ ผ่านระบบ Zoom ค่ะ สำหรับพิธีกรรมภายในงานท่านประธานสงฆ์นำสาธุชนผู้มีบุญ บูชาพระรัตนตรัยและก็ปฏิบัติธรรมเพื่อกลั่นกายวาจาใจให้ใสสะอาดบริสุทธิ์ ก่อนที่จะประกอบพิธีกล่าวคำถวายภัตตาหารเป็นสังฆทานนะคะ เพื่องานบรรพชาและอุปสมบท โดยกัลยาณมิตรโทนี่ กัลยาณมิตรซินดี้ กัลยาณมิตรแดเนียล และกัลยาณมิตรจัสตินเจริญนาม เป็นประธานนำกล่าวคำถวาย พิธีถวายผ้าไตรจีวรเพื่องานบรรพชาอุปสมบท โดยมีพระชัยสอนธีรนันโท กัลยาณมิตรสิงห์ กัลยาณมิตรบุญมา กัลยาณมิตรมาริสา กัลยาณมิตรจอแดน และกัลยาณมิตรเอมิลี่ไซสงคราม เป็นประธานนำกล่าวคำถวาย ส่วนพิธีกล่าวคำถวายกองบุญไทยธรรมเพื่องานบรรพชาอุปสมบท มีกัลยาณมิตรโทนี่ กัลยาณมิตรซินดี้ กัลยาณมิตรแดเนียล กัลยาณมิตรจัสตินเจริญนาม เป็นประธานนำกล่าวคำถวายค่ะ และพร้อมกันนี้ผู้แทนคณะประธานได้ถวายปัจจัยไทยธรรมแด่คณะสงฆ์ ส่วนในช่วงบ่ายนะคะ ทุกท่านได้ร่วมกันสวดมนต์บทธรรมจักรกัปปวัตนสูตรถวายเป็นพุทธบูชาและปฏิบัติธรรมค่ะ จากนั้นท่านประธานสงฆ์ได้นำอธิษฐานจิตและแผ่เมตตา พร้อมทั้งให้โอวาทอันทรงคุณค่าในการสร้างบารมีค่ะ นี่ก็เป็นกิจกรรมงานบุญนะคะ ที่วัดพระธรรมกายเทนเนสซีค่ะ อนุโมทนาบุญด้วยนะคะ สาธุ มาต่อกันที่พระธรรมกายบอสตันประเทศสหรัฐอเมริกากันบ้างนะคะ และจัดกิจกรรมงานบุญวันอาทิตย์และพิธีถวายกองบุญต่างๆ เพื่องานพระพุทธศาสนาออนไลน์ผ่านระบบซูมค่ะ สำหรับพิธีกรรมภายในงานพระครูวินัยธรปิยะปิยวาจโกนะคะ ประธานสงฆ์นำสาธุชนปฏิบัติธรรม ทำใจให้ใสๆเป็นภาชนะรองรับบุญใหญ่ ก่อนที่จะประกอบพิธีถวายภัตตาหารเป็นสังฆทาน โดยมีกัลยาณมิตรภัทรา พาทริคลคิส เป็นประธานนำกล่าวคำถวาย และพิธีถวายกองบุญยารักษาโรคนะคะ มีกัลยาณมิตรพรณีมณีเพชรเป็นประธานนำกล่าวคำถวาย พิธีถวายกองบุญเหมันตการ ปาปุระนานิ โดยมีกัลยาณมิตรพนารัตน์พึ่งรอด และเด็กหญิงอันนา ดวงประทีปนะคะ เป็นประธานนำกล่าวคำถวายค่ะ พร้อมกันนี้คณะเจ้าภาพและตัวแทนเจ้าภาพแต่ละคณะก็ได้น้อมถวายไทยธรรมแด่ท่านประธานสงฆ์ ภาคบ่ายเป็นพิธีถวายกองบุญเครื่องจตุปัจจัยไทยธรรม โดยมีกัลยาณมิตรสมศักดิ์ กัลยาณมิตรธนพรสังวร และครอบครัวเป็นประธานนำกล่าวคำถวาย พร้อมกันนี้ทุกท่านได้ร่วมกันถวายไทยธรรมแด่ท่านประธานสงฆ์ก่อนที่จะได้รับฟังธรรมะจากพระมหาสรรเสริญสุตตชโย เพื่อเป็นกำลังใจในการสร้างบุญสร้างบารมีค่ะ จากอเมริกานะคะ เราก็มากันที่อังกฤษกันบ้างนะคะ วัดพระธรรมกายลอนดอนประเทศอังกฤษได้จัดกิจกรรมนั่งสมาธิสำหรับชาวท้องถิ่นค่ะ วัดพระธรรมกายลอนดอนประเทศอังกฤษได้จัดนั่งสมาธิสำหรับชาวท้องถิ่น เนื่องในโอกาสวันลอยกระทงที่ผ่านมา โดยมีชาวท้องถิ่นจำนวน ยี่สิบ คนนะคะ เข้าร่วมด้วยตนเอง และอีก สิบ คนจากทั่วยุโรปเข้าทางออนไลน์นะคะ เป็นกิจกรรมทางโปรแกรม Zoom ค่ะ โดยพระอาจารย์ได้นำชาวท้องถิ่นนั่งสมาธิร่วมกันเป็นเวลา สี่สิบห้า นาที ก่อนที่จะรับฟังบรรยายธรรมเรื่อง ปล่อยความทุกข์จากพระดอกเตอร์นิโคลัส ฐานิสโร จากนั้นทุกท่านก็ได้ร่วมกันจุดเทียนลอยกระทงในสระน้ำของสวนสมาธิแห่งใหม่ของวัดพระธรรมกายลอนดอนนะคะ และจากการเข้าร่วมกิจกรรมในครั้งนี้ ผู้เข้าร่วมหลายคนค่ะ ต่างมีความประทับใจ มีประสบการณ์จากการนั่งสมาธิที่ดีนะคะ เพราะได้รับฟังธรรมะอันทรงคุณค่าจากพระอาจารย์ และที่สำคัญค่ะ ก็จะนำไปปรับใช้ในชีวิตประจำวันด้วยและที่สำคัญนะคะ นอกจากนี้ยังจะไปเชิญชวนนะคะ เพื่อนๆนะคะ ให้ได้มาปฏิบัติธรรมอย่างนี้ ถ้ามีโอกาสก็จะกลับมาฝึกสมาธิที่วัดกันอีกครั้งหนึ่งด้วยค่ะ นี่ก็เป็นกิจกรรมดีๆนะคะ ที่วัดพระธรรมกายลอนดอนประเทศอังกฤษค่ะ โอ้ก็เป็นแสงสว่างนะคะ ให้กับชาวท้องถิ่นได้มาค้นพบความสุขภายในค่ะ และวันนี้นะคะ บุญนิวส์ก็มีท็อป สิบ นะคะ ยอดสวดธรรมจักรกัปปวัตนสูตร ในเขตพื้นที่กรุงเทพมหานครและปริมณฑลนะคะ รวมทั้งยอดสวดธรรมจักรกัปปวัตนสูตรจากทั่วประเทศ เราไปรับชมแล้วก็ร่วมอนุโมทนาบุญกันนะคะ ว่ามีที่ไหนนะคะ ติดท็อป สิบ กันบ้างค่ะ สำหรับท็อป สิบ ยอดสวดธรรมจักรกัปปวัตนสูตรในเขตพื้นที่กรุงเทพมหานครและปริมณฑล อันดับหนึ่งนครหลวงสิบ อันดับสองนครหลวงหนึ่ง อันดับสามนครหลวงเจ็ด อันดับสี่นครหลวงหก อันดับห้านครหลวงห้า อันดับหกนครหลวงสิบหก อันดับเจ็ดนครหลวงสิบเจ็ด อันดับแปดนครหลวงสี่ อันดับเก้าแก้วภูธรหนึ่ง อันดับสิบนครหลวงเก้าค่ะ และท็อป สิบ ยอดสวดธรรมจักรกัปปวัตนสูตรจากทั่วประเทศนะคะอันดับหนึ่งจังหวัดขอนแก่น อันดับสองจังหวัดอ่างทอง อันดับสามจังหวัดสระบุรี อันดับสี่จังหวัดลำพูน อันดับห้าจังหวัดนครราชสีมา อันดับหกจังหวัดมหาสารคาม อันดับเจ็ดจังหวัดศรีสะเกษ อันดับแปดจังหวัดสกลนคร อันดับเก้าจังหวัดร้อยเอ็ด และอันดับสิบจังหวัดเลยค่ะ อนุโมทนาบุญกับทุกจังหวัดนะคะ แล้วก็ทุกท่านที่ได้ร่วมกันสวดธรรมจักรกัปปวัตนสูตรกันมาอย่างต่อเนื่องค่ะ เรียนเชิญนะคะผู้มีบุญทุกท่านที่มีความประสงค์จะบริจาคข้าวสารอาหารแห้งนะคะ สามารถที่จะบริจาคได้นะคะที่วัดพระธรรมกายนะคะที่ช่องทางนะคะที่ท่านสะดวกณศาลามหาทานบารมีโรงครัวเจ็ดสิบเอ็ดปีวัดพระธรรมกายค่ะ ที่อยู่นะคะที่ ยี่สิบสามทับสอง หมู่เจ็ด ตำบลคลองสาม อำเภอคลองหลวง จังหวัดปทุมธานีนะคะ หนึ่งสองหนึ่งสองศูนย์ค่ะหรือร่วมบุญผ่านธนาคารกรุงไทยนะคะบัญชีวัดพระธรรมกาย หนึ่งห้าสองหนึ่งสองศูนย์สองศูนย์แปดเจ็ด หรือทางออนไลน์ก็ได้ค่ะที่ โดเนท ดอท บี เค ซี เมน ดอท โอ อาร์ จี นะคะสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้ที่หมายเลขโทรศัพท์ ศูนย์ เก้า สี่ สี่ เก้า หนึ่ง เก้า เก้า หนึ่ง หก และ ศูนย์ เก้า เจ็ด หนึ่ง หก เก้า หก สี่ ห้า ห้า ค่ะซึ่ง ข้าวสารอาหารแห้งเหล่านี้นะคะเราก็จะนำไปช่วยเหลือผู้ประสบภัยทั่วประเทศเลยนะคะก็เป็นบุญสองชั้นค่ะ มาต่อกันนะคะที่พิธีถวายสังฆทานออนไลน์ตั้งแต่เวลา สิบนาฬิกาเป็นต้นไปนะคะเรียนเชิญค่ะทุกท่านให้มาร่วมกิจกรรมงานบุญทุกวันจันทร์ถึงวันเสาร์ เข้าร่วมพิธีกันได้ที่ zoom ศูนย์ เจ็ด สอง ดอท คอม สแลช ดี เอ สแลช หนึ่ง หรือรับชมการถ่ายทอดสดนะคะได้ทางสถานี จี บี เอ็น ค่ะ แล้วก็เรียนเชิญนะคะร่วมพิธีบุพเพตพลีออนไลน์ครั้งที่หนึ่งร้อยสิบหกค่ะเพื่ออุทิศส่วนบุญแด่หมู่ญาติที่ล่วงลับไปแล้วนะคะแล้วก็สืบทอดอายุพระพุทธศาสนาด้วยในวันเสาร์ที่สี่ธันวาคมนี้ตั้งแต่เวลา เก้านาฬิกาสี่สิบห้านาทีรับชมและร่วมพิธีกรรมไปได้ที่ สถานี จี บี เอ็น นะคะหรือทางออนไลน์ที่ลิงก์ zoom ศูนย์ เจ็ด สอง ดอท คอม สแลช ดี เอ สแลช หนึ่ง Meeting ไอ ดี แปด หก เจ็ด หก สอง สาม หก สาม แปด เก้า Passcode ศูนย์ เจ็ด สอง ค่ะ แล้วก็เรียนเชิญนะคะบุญประจำที่เราทำกันอย่างสม่ำเสมอนะคะกับการสวดมนต์บทธรรมจักรกัปปวัตนสูตรที่ยอดสวดนะคะ สามพันเก้าร้อยหกสิบห้า ล้านแปดสิบเอ็ด จบค่ะโดยจะฉลองชัยชิตังเมนะคะเนื่องในวันคล้ายวันเกิดของหลวงพ่อทัตตชีโวครบ แปดสิบเอ็ด ปีตรงกับวันอังคารที่ ยี่สิบเอ็ด ธันวาคม สองพัน ห้าร้อยหกสิบสี่ ค่ะ ก็สวดกันอย่างต่อเนื่องเลยนะคะ แล้วก็ส่งยอดสวดกันมาได้ค่ะ และสำหรับวันนี้นะคะ ก็หมดเวลาของ Boon News ลงแล้วค่ะ พบกันได้ใหม่ในวันพรุ่งนี้เวลา สิบสี่นาฬิกาถึง สิบห้านาฬิกา ทุกท่านสามารถรับชมได้ทาง zoom ศูนย์เจ็ดสอง ดอท คอม สแลช โอ ดี สแลช ห้า หรือ Meeting ไอ ดี เก้า แปด สาม แปด ศูนย์ หนึ่ง เจ็ด สาม หนึ่ง เก้า เก้า Passcode ศูนย์เจ็ดสอง ค่ะ และสามารถดูทบทวนได้ทางช่อง YouTube นะคะ ข่าว Boon News แล้วก็รับชมได้ทางสถานี จี บี เอ็น ในเวลา สิบเจ็ดนาฬิกาด้วยค่ะ สำหรับวันนี้อนุโมทนาบุญ แล้วก็สวัสดีค่ะ